จุดเริ่มแห่งศึกสงครามอุบัติขึ้นอีกครั้งในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า สมเด็จพระเจ้าเอกทัต ทรงนิมนต์พระราชาคณะจากวัดต่างๆเข้ามาในเขตพระนครณวัดราชบัณฑิตสถานรวมทั้งสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรมหาเถรเจ้า ศึกครั้งนี้ น่าสะพรึงกลัวแก่ชาวอโยธยายิ่งนัก เหล่าขุนนางราษฎร ต่างกราบทูล ให้พระองค์สละเพศบรรพชิต ออกช่วยการศึกรบ ถึงแม้ชาวบ้านราษฎร ต่างชวนกันเขียนฎีกา ถวายใส่บาตรทูลวิงวอนครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่า แต่ครั้งนี้ พระองค์ทรงเลือกที่จะนิ่งสงบ นิ่งสงบกับการกลายเป็นอื่นในสายตาของพระเชษฐาที่รักยิ่ง นิ่งสงบ กับแววตาประชาราษฎร์ที่เฝ้าวิงวอน นิ่งสงบ กับเสียงอันสั่นแซ่จากทวยราษฎร์ที่ถวายฎีกา นิ่งสงบกับเสียงศึกศัตรู ที่โหมดังประชิดพระนคร มันคงเป็นเรื่องยาก หากใครสักคน ต้องตัดใจละทิ้งทุกสิ่งอย่างที่เคยมี เคยรักออกไปจากชีวิต ประหนึ่งเหมือนไม่เคยมีมันมาก่อน อำนาจ หน้าที่ ทรัพย์สินเงินทอง ความผูกพัน ราชบัลลังก์ แผ่นดิน และราษฎร เจ็ดเมษายน สองพันสามร้อยสิบ เสียงกำแพงเมืองโค่นล้มดังสนั่นไปทั่วทุกทิศ ราวกับโลกจะแตกดับ แสงไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ประดุจแสงสัญญาณแห่งชัยชนะของพระเจ้าช้างเผือกกรุงอังวะ อันต้องจดจำไปตราบสิ้นจักรวาล พระเจ้าเอกทัตสิ้นพระชนม์ขณะทรงหลบหนี พระเจ้าอุทุมพรมหาเถรเจ้า ถูกกวาดต้อนไปยังพม่า พร้อมชาวกรุงศรีอยุธยาอีกนับแสน พระองค์เสด็จสวรรคตที่นั่น
องค์กษัตราผู้ทรงแสงธรรมนำพา องค์กษัตราแห่งศรีอโยธยา องค์กษัตราผู้ทรงเหนือยิ่งราชา นามเจ้าฟ้าพระเจ้าอุทุมพร ทรงสง่างามท่ามกลางสงครามยามรุ่ง ศาสตราวุธส่องแสงด้วยพระปัญญา ทรงสง่างามแห่งแสงพระธรรมแห่งศรัทธา นี่คือหนึ่งองค์พระวีรกษัตรา ดังแสงเทียนนำทางปัญญาแสงส่อง สู่คลองแสงเรืองรองแห่งธรรมราชา นี่คือองค์ที่สุดแสนเทิดทูนเหนือใดสูงยิ่งกว่า นี่คือหนึ่งองค์พระวีรกษัตรา ดังแสงเทียนนำทางปัญญาแสงส่อง สู่คลองแสงเรืองรองแห่งธรรมราชานี้ นี่คือองค์ที่สุดแสนเทิดทูนเหนือใครในปัตตภีนี่คือหนึ่งองค์พระวีรกษัตริย์ศรีพระเจ้าอุทุมพรผู้เหนือบัลลังก์
รู้ไหม ท็อป วันนี้เป็นวันที่ฉันดีใจที่สุด แล้วก็เป็นวันที่รอคอยมานานแสนนาน วันที่พระองค์ เสด็จกลับสู่แผ่นดินเกิดแล้ว พระบรมอัฐิของพระองค์ ถูกอัญเชิญมาบรรจุไว้ ที่พระบรมรูป ที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าของฉันและเธอ ตรงนี้แล้ว
ผมไม่เคยรู้สึกว่าครั้งไหน ที่จะภูมิใจ และใกล้ชิดบูรพกษัตริย์ในประวัติศาสตร์ได้เท่าครั้งนี้มาก่อน ใกล้ชิดจนเหมือนว่าพระองค์ทรงอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นขวัญบารมีชาวคำหยาด ผมอยากรู้จริงๆว่าพระองค์ต้องนิ่งสงบแค่ไหน ที่จะเอาชนะใจตัวเองได้
การนิ่งสงบ บางครั้งก็ไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ แต่หมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้มาจากการเอาชนะใจตัวเอง พระองค์ สอนให้เอาชนะความโกรธตรงหน้า ด้วยความไม่โกรธ
ผมผิดมากใช่ไหมครับ ที่ทำกับพ่อแบบนั้น
แต่ตอนนี้เธอก็เข้าใจเขาแล้วนี่ ใช่ไหมท็อป
เรียกผมว่าเซอร์เถอะครับ ผมดีใจที่สุด ที่ได้กลับมาที่นี่
ฉันก็ดีใจที่สุด ที่ได้มายืนตรงนี้ ทุกเรื่องราว อบอวลชวนฉันต้องมน ดินแดนนี้ผ่านพ้นเรื่องราว มากมาย ทุกเรื่องราว อบ
หวนไม่เคยจางหายอดีตนั้นยังคงพร่างพรายรื่นรม พระบารมี เช่นดังสายชน สุขท่วมท้น สุขจนล้น หัวใจ และนี่คือ แผ่นดินที่ฉันภูมิใจ เป็นข้าไทยเบื้องบาทแห่งองค์กษัตริย์ศรี ด้วยพระบารมี ฝ่าละอองธุลี ที่แห่งนี้ จึงอุ่นใจ สมดังมอง ดินแดนแสนเรืองรอง ส่องแสงธรรมแสงทอง ดังละอองพรางพราวเรื่องราวแรกเจอ แดนดินนี้ ขอพระองค์โปรดลาสิกขา พาแผ่นดินพ้นภัยด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ